Don't really got no friends now. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know that.
สวัสดีค่ะ มื้อนี้เมย์ก็สิพาเพื่อนๆเนาะค่ะ มาโรยขี้เถ้าเนาะค่ะ นำต้นมะพริกต้นมะเขือเมย์เนาะค่ะนี่ อันนี้ต้นนี้เมย์ได้โรยไปแล้วเนาะค่ะ ขี้เถ้าเนาะค่ะ มีประโยชน์ก็คือว่าสามารถไล่มดไล่แมลงได้เนาะค่ะ นี่ แล้วก็เป็นปุ๋ยให้ต้นมะพริกเขาพร้อมเนาะค่ะนี่ ของเหลือใช้จากครัวเรือนเลยค่ะนี่ เขามีประโยชน์พร้อมนะคะนี่ ประโยชน์มากมายเลยค่ะ บ่ว่าสิเป็นไล่มดไล่แมลงเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเวลามดขึ้นต้นผักเขาเนาะค่ะ มันก็จะนำเพลี้ยพวกเพลี้ยต่างๆนานานะคะ มาเฮ็ดให้ต้นไม้เขาใบหงิกใบงอเนาะค่ะนี่ อันนี้ก็เริ่มแล้วค่ะ เริ่มมีมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกันโดยการที่เราเอานะคะขี้เถ้าถ่านเนาะค่ะ มาโรยโคนต้นนะคะ เพื่อจะบ่ให้มดให้แมลงเนาะค่ะ ขนเพลี้ยขึ้นไปเจาะกินพวกยอดพวกใบมะพริกเขาเนาะค่ะนี่ นี่ พริกกำลังงามเนาะค่ะนี่ ค่ะ เราก็มาต่อที่ต้นมะเขือเลยนะคะนี่ นี่ค่ะทุกคน เมย์ก็จะโรยลงไปเลยนะคะเนี่ย ป้องกันพวกมดแมลงเนาะค่ะ ขึ้นไปนำเอาเพลี้ยเนาะค่ะ ขึ้นไปเจาะกินพวกใบต้นมะเขือเฮาเนาะค่ะ นี่ ต้นมะเขือนี่เมย์ปลูกแบบปลอดสารเนาะค่ะ มดแมลงก็เลยหลายเนาะค่ะนี่ แต่ว่ากะดกอยู่ค่ะ ทุกคนเบิ่งแต่ละค่ะนะ ปลูกมะเขือในกระสอบเนาะค่ะ นี่เลย อันนี้พร้อมค่ะ กำลังหน่วยตาฮักเนาะค่ะเนี่ย ต้นนี้กำลังดกเลยค่ะเพื่อนๆนี่ ต้นนี้ไม่ได้เอาใส่แล้วนะคะเนี่ย นี่ต้นนี้กระดกคือกันค่ะ ใบมันอาจจะบ่สวยเนาะค่ะ เพราะว่าเพลี้ยลงหลายเนาะค่ะ ต้นนี้กระดกคือกันค่ะ เราสามารถเอาขี้เถ้าเนาะค่ะ ไปแช่น้ำแล้วก็ค้างคืนไว้เนาะค่ะ แล้วก็เอาน้ำขี้เถ้าเนาะค่ะ กรองเอาน้ำขี้เถ้ามาฉีดพ่นใบมะเขือ ใบพริก ใบผักเราได้เนาะค่ะ เพื่อป้องกันมดแมลงเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้เมย์เฮ็ดวิธีแบบง่ายๆเนาะค่ะ คือว่าเอาขี้เถ้ามาโรยใส่โคนต้นเลยนะคะ ก็จะได้ง่ายไปอีกแบบเนาะค่ะ ส่วนนั้นจะเป็นพริกเนาะค่ะ พริกก็กำลังติดดอกค่ะทุกคน สิถ่ายให้เบิ่งเบิดเนาะค่ะนี่ เมย์จะปลูกแบบปลอดสารเนาะค่ะ มันก็อาจจะหน่วยบ่งามปานใดเนาะค่ะ นี่ต้นนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นยอดที่เมย์เด็ดออกเนาะค่ะ เพราะว่าเพลี้ยมันลงหลายค่ะ เฮ็ดให้ยอดมันเหี่ยวเนาะค่ะ ก็เลยต้องเด็ดถิ่ม นี่ก็จะเป็นพริกที่เมย์ปลูกไว้เนาะค่ะ ปลูกใส่กระสอบ งามอยู่ค่ะ ติดดอกดีดี เพื่อนๆสามารถเฮ็ดตามได้เลยนะคะ เฮามีพื้นที่หน่อยเนาะค่ะ เฮาก็เฮ็ดหลังห้องเนาะค่ะ หลังบ้านเนาะค่ะ เฮ็ดง่ายๆ เพราะว่าเฮาเอากระสอบเนาะค่ะ มาใส่ดินแล้วก็ปลูกเลยค่ะ นี่ เฮาก็จะได้ผักปลอดภัยเนาะค่ะ ไว้กินในครัวเรือนเฮาพร้อม ต้นนี้งามงามค่ะทุกคน หน่วยมะเขือกำลังพอเก็บค่ะ แต่ว่าเมย์ก็ยังบ่ได้เก็บเนาะ ยังบ่ได้ว่างปานใดค่ะ อันนี้ก็เฉียดเวลามาเฮ็ดเนาะค่ะ เพราะว่าลูกน้อยก็แอ่วอยู่ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เมย์นำแน่นะคะ สวัสดีค่ะ